สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีทิปการเล่นกีตาร์มาฝากนะครับ เกี่ยวกับการเล่นคันโยกนะครับ จริงแล้วผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นคันโยกเนี่ยลงในช่องผมแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงลองไปกดดูในช่องผมได้นะที่เรารู้กันว่าคันโยกมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ประเภท ถ้าเกิดเอาพูดแบบง่ายๆเลยคันโยกแบบปกติ แบบ วินเทจ นะฮะ จริงๆอย่างที่ผมมีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่วินเทจหรอก มันก็เป็นสองเสานะฮะ ถ้าวินเทจจริงมันจะเป็น หกน็อตหกตัวนะฮะ คือต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เวลาจะเล่นคันโยกเนี่ย การ set up กีตาร์มันจะมีผลสำคัญมากเลยนะฮะ ที่จะทำให้สายมันกลับขึ้นมา โดยที่ยังอยู่ในเสียงที่ไม่เพี้ยนนั่นเองนะฮะ จุดที่มันเป็นจุดขยับก็คือ nut แน่นอนนะฮะ เอ่อ มันควรจะต้อง อย่างผมเองผมจะใช้ น้ำมันจักรหรือไม่ก็จาระบี หยอดทุกครั้งที่เปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ แต่ก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะฮะ เพราะว่าจาระบีเนี่ย ก็อย่างที่รู้กันอยู่ ถ้าปล่อยไว้นานๆแล้วมันแข็งแล้วมันมันดูดฝุ่นเข้ามา มันก็จะยิ่งเขอะเข้าไปใหญ่นะฮะ ผมเองก็ไม่ได้ทำความสะอาดเยอะละเอียดขนาดนั้น ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ตรงช่วงที่เป็นร่องของ saddle นะฮะ มันคือจุดขยับเพื่อนๆ ถ้าถ้าถ้าไม่คือกีตาร์เนี่ย set up แล้วถ้า set up ไม่เก่งไปให้ช่างทำนะ ผมก็ set up ไม่ได้เก่งมากนี่ผมก็ให้ช่างทำ ตรงนี้ช่างบอยก็เคยทำให้นะ ช่างบอยห้าเก้านะฮะ เออนานแล้วนะฮะ ก็มันก็ยังอยู่ดีเลย แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเราก็แค่มาเติมพวก ผมจะเติมน้ำมัน บางทีก็น้ำมันจักร บางทีก็จาระบีนะ บางทีก็เคยเอาไอ้ผงดินสอ สอง บี อ่ะ ฝนคาร์บอนมันจะช่วยนะครับ เนี่ย เนี่ยกดยังไงมันก็ไม่เพี้ยน มันไม่ใช่ไม่เพี้ยนเพื่อน มันเพี้ยนแต่ว่ามันจะเพี้ยนน้อยนะครับ คือให้มันฟังออกมากดกลับเข้ามาแล้วมันเป็น เป็นเสียงคอร์ดนั่นเองนะฮะ คือมันก็เกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ส่วนสปริงข้างหลังผมจะเป็นไม่ได้ใส่ เยอะ ผมจะใส่ สามตัวนะครับ ในเรื่องมุมสปริงก็แตกต่างไป สองตัวผมก็ใส่นะ กีตาร์ตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะคอขาว Fender สอง hum อ่ะ Big Apple ตัวนั้นผมใส่สองตัวเองนะครับ นะฮะ ลืมบอกไปว่าเวลาถ้าจะเล่นคันโยกถ้าถ้าจะกดมันๆหน่อยก็ไม่ต้องไปใส่คันโยกมันเยอะ ถ้ากรณีที่ไม่ได้เล่นแบบ ชาว blues หรือว่าสตีวีเรย์วอนใส่ ห้าสปริงห้าตัวนะมันแข็งๆหน่อยแต่มันจะมันก็จะอีก sound หนึ่งนะฮะ สอง step ในการกดคันโยกแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็ เอาสายสามก่อนหา harmonic ให้เจอก่อนนะครับ เปิดเสียงแตกนะครับตอนนี้นะครับ harmonic ให้เจอที่ ง่ายที่สุดเลยคือสายสามช่องที่ห้านะครับ อ่าเห็นไหมเพื่อนๆต้องเพื่อนๆต้องกด harmonic อย่างนี้ให้ติดแล้วนะ อ่าใช่ไหมครับคราวนี้พอเราหาเจอเสร็จปุ๊บเนี่ย วิธีแรกเราก็จะดีด ดีดแล้วก็ คันโยกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเปิด volume แตะ กด แตะกดปิด เก็บเสียงถ้าไม่ได้เล่นต่อปิด volume อ่าให้มันเงียบอย่าเปิดไว้ให้มันรกให้มันเป็น noise อะไรเยอะๆเงี้ยเห็นไหมดูใหม่อีกทีนะแตะ กด อ่าปิดนี่คือวิธีการเล่นแบบแบบล็อกนะครับจริงแล้วมันจะมีอีกหลายวิธีนะวันคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแบบล็อกเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่ามันเล่นได้ไหมอย่างเงี้ยไอ้หย่องแบบเนี้ย เล่นได้เนี่ยผมก็เล่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่เล่น Floyd Rose แต่มันก็จะกดได้ประมาณหนึ่งนะครับขั้นมันนิดนึงอย่างกีตาร์ผมเนี่ยผมจะ ไม่ได้เซตให้มันเป็น floating มาก floating ก็คือไอ้หย่องลอยอ่ะมันจะไม่ลอยมากแต่มันจะทำเสียงไอ้ flutter flutter อ่ะเสียงผึ้งอ่ะได้ได้บางๆตัวนี้นะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า คือถ้าอยากจะได้มากกว่านี้ต้องต้องเซตให้มันหย่อนสปริงแล้วก็เซตคอแล้วก็ให้ หย่องมันลอยขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็จะทำได้ปัดเปิดอะไรเงี้ยได้เยอะกว่าเดิมเสียงชัดแต่ว่าผมไม่อยากได้แบบนั้นเพราะว่ามันจะมีผลต่อ action ที่มันอาจจะต้องสูงขึ้นผมชอบ action แบบนี้ความสูงของสายแบบนี้นะครับอ่าคราวนี้มาดูกันต่อเดี๋ยวพอเพื่อนๆเล่นแบบนี้ได้ปุ๊บดูใหม่อีกทีหนึ่งนะอ่ะทบทวน กดดีดกด ปิดนะครับอันนี้คือวิธีแรกคือ วิธีต่อมาคือ ไม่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 ดีดเลยใช้นิ้วเกี่ยวนะครับก็คือไม่ดีดคือใช้นิ้วเกี่ยว pull off อันนี้ต้องฝึกแยกนิดนึง pull off สายสามช่องเดิมแหละ pull off ให้ได้อย่างนี้ก่อน เอานิ้วชี้เนี่ยเกี่ยวสายสาม ให้มันได้อย่างนี้ มือขวาเพื่อนๆจะต้องค่อมไว้ปิดไว้ไม่ไม่ถ้าไม่ปิดมันจะ มันจะลกนะฮะ อ่าเดี๋ยวนะ คราวนี้พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บให้เอาฝึกเอานิ้วกลางแตะไปที่ช่องห้า มันก็จะเป็นเสียง harmonic เห็นไหมฮะแล้วพอเล่นรวมกัน เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดีดรอกดอย่างเดียว อ่า แถมให้อีกอันหนึ่งคือ พอเราอย่างเงี้ยได้ปุ๊บเราจะใช้แบบว่าเราจะแตะ harmonic แบบตอนที่มันสายมันคลายขึ้นมาก็ได้แต่เราต้องเกี่ยวออกไปเกี่ยวลงไปก่อนเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เห็นไหม คราวนี้อย่างที่บอกว่า ข้อได้เปรียบของ Floyd Rose อ่ะมันมันจะ ช่วงมันจะ range มันจะได้เยอะกว่ามากเลยนะครับ มันอันนี้ก็ต้องยอมแลกมาถ้าเพื่อนๆชอบก็ก็ต้องไปหากีตาร์ Floyd Rose มาอันนี้ผมสำหรับผมมาแค่นี้ก็เล่นได้แล้วเปิด gain เยอะหน่อยเปิด delay reverb ขึ้นมา ใส่เข้ามามันก็บวกกันมันก็จะได้ sound แบบเท่ๆเหมือนกันนะ อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ดีดเลยนะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับคลิปนี้นะเพื่อนๆนะก็อย่าลืมฝาก กดติดตามในช่องผมอู๋เกงแดงด้วยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าเฮ้ยพี่ อู๋เกงแดงทำไมไม่เห็นใส่อู๋เกงแดงนะนี่ไงวันนี้ใส่แล้วบางทีซักนะครับแล้วก็บางตัวมันก็ยางยืดแล้วนะฮะเอาไว้ว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างใต้เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ